สวัสดีครับ วันนี้ พามาดู หมูแม่พันธุ์ยามค่ำคืนนะครับ แอบดูนอนหลับ แม่พันธุ์ใกล้คลอด ขึ้นเตียงคลอดแล้ว ก็ดูกันนะครับผม ครับผม ดูแม่พันธุ์ครับใกล้คลอดละ นี่ขึ้นเตียงคลอดไว้6แม่ครับ มีดูล็อก มีแลนนะครับขึ้นไว้ แล้วก็2สาย ขึ้นไว้6แม่ครับผม แม่นี่ยืนอยู่กำหนดคลอดวันที่27นะครับ27 กุมภาพันธ์ แม่นี้2แม่หน้าก็28ไล่เลี่ยกันครับ ไล่ตามลำดับกันเลย มาแม่หนึ่งครับโอ้นี่ท้องใหญ่ ครับผม ครับอันนี้นอนหลับ ครับผม6แม่ครับรอบนี้ ครับผม ลูกค้าที่ ติดตามอยู่ ที่ จองเอาไว้เลือดร้อยครับ เลือดร้อยครับผม2-3แม่เลือดร้อย ครับผม3แม่4 5แม่เลือดร้อยครับผม มีอยู่5แม่ที่เลือดร้อย ครับ นี่รอไก่คลอดขึ้นเตียงเรียบร้อยครับสำหรับอ่อนสุกฟาร์มเรา ครับ นี่แม่ดูหลอกนะครับผสม เรียบร้อย ชุดนี้คือผสมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผสมเรียบร้อย ครับ แล้วก็ สำหรับ3ตัวนี้3ตัว รอผสมนะครับผม ขึ้นสัตว์2รอบละรอบที่3ก็เดี๋ยวจัดเลยครับ ครับสายเลือดดีครับผม มีแลน2แม่ครับผมแล้วก็ ตัวนี้ ลาดนะครับผม มาต่อกันอีก ฝั่งหนึ่งนะครับ ครับอันนี้ก็ผสมแล้วนะครับผม ผสมแล้วรอเช็คสัตว์นะครับยังไม่ครบ21วัน ก็อีก 2-3 วัน ก็จะใกล้จะครบแล้วน่าจะผ่านทุกตัวครับผม ครับสายแลน สายลาด ดูหลอก ครับผม สำหรับ หลอกดำเรานะครับผม นอนอยู่ริมเลย สายดำซัมติงครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ